ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเล่นสวนคุณแม่ครับผม คุณแม่ผมเองคุณแม่ทองศรีสอยจิตครับ ผมว่าสิมาหาผักไปแกงปลาอยู่บ้าน ผมมีผักก็เลยว่าสิมาลอยผักเล่านะครับผมอยู่สวน เกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผมเป็นสวนคุณแม่ทองศรี เป็นปลูกผักปลูกหยังอยู่ข้างสวนครับผม ก็แล้วก็ เอ้ยนั่นเล่าเห็นยังนั่นนำไปบ้าง คุณแม่นี่จังเนาะคุณแม่
นี่มะเขือตัวนี้เนาะ
ฮะ
นี่มะเขือ
คุณแม่เก็บมะเขือ โอ้พอดีเลยตัวนี้ ได้เอามะเขือนำตัวนี้ โอ้มะเขือก็ปลูกงามมะเขือพันธุ์หยังคุณแม่นี่
มะเขือขาวลาย
เขือขาวไร่ ว่าจะโอ้มะเขือขาไร่บ่คุณแม่
เขือขาวเขือขาว
เขือขาวว่าจะมะเขือขาไร่ตัว
ขาวลายขาวลาย
นี่หน่วยนี่ได้บ่เก็บได้บ่คุณแม่
นี่
นี่หน่วยนึงบ่ โอ้ยพอดีเลยเด้อคุณแม่ มาซบจังหวะเลยคุณแม่ พอเสียไปขัวกบพอดีเลยดิขอเด้อ
ขอกระสือเพื่อนเนาะ
ปลูกแค่นี้ปลูกได้งามแท้ นี่คุณแม่
ไป
ใส่อีหยังแน่ๆหรอก
มูนเป็ดมูนเป็ด
ใส่ขี้เป็ดบ่
เป็ด
โอ้มูนเป็ดว่าซั่น
ขี้เป็ด
เอามาจากน้ำมูลนะ คุณแม่
ขี้เป็ด
บอกว่ามูลเป็ดแม่มันแต่ไม่น้ำมูลบ่
กินขี้เป็ด จากไทยเขาเอิ้นมูนเป็ดบ่
บ่ โอ้ยแล้วปลูกได้สวยงามมากครับพี่น้องบ้านเฮา พอดีเลยนี่โอ้เตรียมถุงมาเลย นี่ เราเก็บไว้ให้หลายเรา พอดีเลยโอ้ ไม่ต้องเก็บเลย นี่ โอ้ทำนี่ก็พอแล้ว กินโมเมอร์ดอกปนซื่อๆโอ้มะเขือหน่อยยาวโอ้ยงามไหมครับ
อันน้อยใหญ่นั่นอันน้อยๆเอาไว้เดี๋ยวอันนี้
นี่ เดี๋ยวเก็บซอยเรากันจักหน่อยนึง นี่ครับมะเขือ โอ้ยปลูกจักเดือนครับคุณแม่บางหันมาไทยเข้าดึงเอง บางหันมาไทยบอกกี่เดือนเองคือได้หน่วยงามแท้
2 เดือนกันตัว
2 เดือนกับหน่วยรกกว่านี้เนาะนี่หน่วยมันครับนี่ ย้อนแสงมาครับกล้อง นี่ เป็นบักเขือขาไล่โอ้ยขาวไล่บ่คุณแม่
เขือขาวเขือขาวลาย
ก็บ่แม่นสิได้เข้าบริวารแล้วบ่นี่
เขามืออื่นนี่แล้ววันที่ 11
เข้ามืออื่นบ่โอ้ยผู้ใดสิมาอยู่เบิ่งให้เนาะคุณแม่เอ้ย
วันที่11
ผู้ใดสิเบิ่งสวนให้คุณแม่
10 มื้อ
ฮะ
พ่ออ่อนตัว
อ๋อคุณพ่อนะ พ่อเราสิมาเบิ่งสวนครับผมพ่อเราห่อกระต้มอยู่
ทั้งขายทั้งขายทั้ง
เรื่องขายเรื่องอันนี้เนาะโอ้ยพ่อผู้เลี้ยงเฮากับ
เลี้ยงกล้วย ทั้งหด
ใส่บัวหดเอาเองตัวครับนี่ ใส่บัวหดเอาครับผมพ่อผู้เลี้ยงเฮา เก็บแล้วครับผมเก็บซอยเรา2-3หน่วยแค่นี้แหละ ตอนแรกว่าสิมาวานแหนะบ่ได้เอาแหมาสับคุณแม่
คือบ่วานแหปลาคอให้นี่
นั่นแหละวานแหประคอบ่ได้เอาแหมานำ
ไปพอไปหมก
ไปเก็บหอมครับผม เก็บตัวนี้เล่าก่อน นำผมมาเก็บหอมนะครับ โอ้ยใส่หอมครับนี่ ย้อนเอาหอมเราไปก่อนเห็นบ่นี่ โอ้ยธรรมศาสตร์ดีไหมมันคือเองบอกคุณแม่ นี่ไหมผักขมไหม
ผสมกินเอง
โอ้ยไปจะได้กินมันยังสิกี่แซ่บ
ต้มจิ้ม
ต้มซิม
ต้มเจียวต้มเจียว
ต้มแก้วต้มจิ้ม นี่ครับผมมันพ้นพ่อใดแม่เราปลูกไว้ครับ นี่ครับน้ำก็บ่เคยมาโคซอยเล่าดอก นี่ เลยมาเก็บเอาไปครับผมมาเล่นกับเราครับเล่นกับแม่ ว่าสิเมื่อวานแห่เราก็ลืมเอาแห่มา ถ่ายไปไล่ได้ครับ
ต้มเจียวหนาเลยวะ
นี่ครับ นี่เลยครับที่ว่าผมบ่ค่อยเห็นหน้าผมย้อนว่าผมหามือกล้องบ่ได้จังเบาแห้งผมก็ต้องถ่าย ผมเอาอีหลีครับผมเบาหยองผมก็ต้องถ่ายให้หมู่เพิ่นมาถ่ายผม กล้องมันสิส่ายจุกจิกจุกจิกจุกจิก ผมก็เลยว่าโอ้ยเขาหามุมกล้องบ่ได้ผมก็เลย ต้องถ่ายเองครับผมตามจริงผมเฮ็ดเป็นทุกอย่างแหละครับ บ่ว่าเป็นการหาปูหาปลาแต่ก็เลยว่าเบาแห้งเราก็เก่งเรื่องหาปูหาปลาผมก็เลย จัดเราเลยผมจับเป็นตากล้องให้เองเลย อยากอยู่หน้ากล้องนะครับ เป็นคนที่แบบอยากอยู่หน้ากล้องรูปบ่หล่อแต่มันก็เร้าใจอยู่ครับผมอยากอยู่หน้ากล้อง วันนี้มาเล่นสวนคุณแม่ท่องสี ก็เลย
ขอบเรื่องก็มีต้องถือนะขอบ
คุณแม่ท่องสีคุณพ่อบ่เลี้ยงซอยจิตครับผมมื้อนี้คุณแม่อยู่เนาะคุณพ่อห่อข้าวต้มอยู่เนาะ คุณแม่ท่องสีครับกับคุณพ่อบ่เลี้ยงแต่ว่ามื้อนี้ว่าสิมาวานแหแหละก็ลืมแหมาครับพี่น้อง มื้อก็มีเห็นบ่ครับส่องไปเบิ่งผักงามเนาะ เอาแต่หอมแบ่ง 2-3 แปลงนี่เราก็ขายบ่หมดแล้วล่ะ ไปขายตลาดเขียวช่องจอมครับ
เชิง
โอ้ยไปขายตลาดเขียวกาบเชิงครับผมเยื้องเทศบาลกาบเชิง อยู่อำเภอกาบเชิงครับผมคุณพ่อบุญเลี้ยงซอยจิตกับคุณแม่ท่องศรีครับผมเป็น เกษตรน้ำร่องอินทรีย์ครับผมหมู่บ้านของวัดเฮา เราสิใส่อินทรีย์ปุ๋ยมุ่นเป็ดละวา ผมก็นึกว่าจะเล่ามาจากแม่น้ำมูลแต่ได้ปุ๋ยขี้เป็ดเข้าครับ ครับผมไปย่างไปเบิ่งครับรีวิวของเราเห็นอย่าง
เนื้อหนานั่นนะ
เสียงาบ่
เนื้อหนานั่น
เอากระไดป้อแล้วล่ะคุณแม่เลย
เนื้อนั่น
เดี๋ยวมะเขือนั่น แต่ว่าน้อยน้อยน้อยให้น้อยใหญ่คุณแม่
นี่เป็นยังไง
น้อยใหญ่ไปปน โอ้ยพอดีแหละจะเอาไปให้แม่เฒ่าตำปน เอาคุณแม่เนาะ เนี่ยแม่เฒ่าแล้วมาตำปนมะเขือ
ที่ขึ้นมาหน่อยไง
หน่วยใหญ่เนาะ นี่ครับหน่วยใหญ่ เบิ่งเรามันเอาหุ่นครับ
มันบ่ได้เก็บสองมือ
มันเลยงาม
มันบ่ได้เก็บสองมือ บ่ได้เก็บสองมือหน่วยบักใหญ่เลย
นี่ พวกเราเอาหลายดอกเขาเลย ย้อนแสงมาครับตะกล้อง ตะกล้องยังลงยังไปฝุ่นมั้งยังไปฝุ่นเหรอหันมาทางผม นี่ยังไปฝุ่นถอยหลังก็ได้
เก็บสองหน่วยนึง
ผมก็แสดงอำลาแล้วครับบริโภคนึงแม่
นี่ข้าวก็เก็บได้ยังไง
ครับผมมื้อนี้ผมก็ได้มาเล่นสวนคุณแม่ทองศรีคุณพ่อผู้เลี้ยงสจิต เราสิขายผักขายมี โอ้ยบ่แม่นมีครับผมขายบรรดาพวกผักพวกผลไม้ พวกข้าวต้มข้าวนม ห่อหมกปลาหมกยังครับคุณแม่หมกยัง
ปลาคอ
หมกปลาคอกับหมกยังคุณแม่
นี่ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก ครับผมเราเห็นกับเขาครับผมแกงปลาแล้วแต่โอกาส
ปลาจอมปลาน้อย
ปลาจอมปลาน้อยครับผม
จอมกุ้ง
กุ้งอยู่ตลาด เขียวอำเภอกาบเชิง อำเภอกาบเชิงเยื้องเทศบาลนะครับผม ต้องติดเทศบาลเลยแหละ แล้วก็ ตรงไอ้ทวาเยื้องก็คือเยื้องโรงเรียนกาบเชิงมิตรภาพครับผม นาทั้งเขาโรงเรียนกาบเชิงวิทยาครับผม มื้อนี้ผมกับคุณแม่ทองศรีสอยจิต ผมกับศิลาเพียงสำนีแล้วก็ขอสวัสดีขอฝาก ติดตามผลงาน วัชรกร สร้อยจิตรสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อแล้วก็ ฝาก ลูกค้าของคุณแม่ทองศรีไปอุดหนุนเล่าหลายๆนะครับผมร้านคุณพ่อผู้เลี้ยงสอยจิตอยู่ตลาดเขียวเนาะคุณแม่เนาะ ครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า